คนเกิดวันศุกร์3ลักษณะสำหรับคนที่เข้ามาในช่วงนี้จะเป็นอย่างไรนะครับมาดูลักษณะแรกนะครับนิสัยเป็นอย่างไร ไพ่ขึ้นเป็นการใช้เงินนะ <laughs> เป็นคนใช้เงินเก่งหรือเปล่านะ คือเขาเป็นคนที่แบบยอมใครไม่ได้นะเป็นคนที่ แบบมีความเป็นตัวของตัวเองค่อนข้างสูงนะอยากได้อะไรก็ต้องได้นะเป็นคนที่จะแต่งตัวเก่งนะการใช้เงินเก่งนะแล้วก็หาเงินเก่งด้วยนะไม่ใช่ว่าจะใช้เงินอย่างเดียวคือหาเงินเก่งด้วยก็มีโอกาสที่คนใส่หนึ่งเนี่ยมีภูมิฐานดีมีฐานะดีมีครอบครัวแบบร่ำรวยนะมีโอกาสกันนะครับเอาดูซิว่าทัศนคติล่ะเป็นอย่างไร ไพ่ขึ้นเป็นความเครียดนะก็เป็นคนที่จริงจังกับความรักเหมือนกันนะคือจริงจังในรูปแบบที่ ทุ่มเทนะทุ่มเทแล้วเทเงินด้วยนะคือเต็มที่กับความรักคือใช้เงินเก่งในรูปแบบอื่นแล้วก็ใช้เงินเก่งในเรื่องความรักด้วยนะครับอ่ะมาดูซิว่าเป็นคน introvert หรือ extrovert ไพ่ขึ้นว่าเป็นคน extrovert นะคือเป็นคนแบบว่า ชอบการถูกการยอมรับนะกับคนรอบข้างนะเพื่อนๆฝูงนะมีความสุขมากกับคนที่ ให้กำลังใจคนที่แบบเชิดชูเขาเป็นคนบ้าหยอนะ <laughs> คืออ่ะมาดูซิว่าแล้วอายุล่ะมากกว่าน้อยกว่าหรือว่าเท่ากับคุณ ไพ่ขึ้นว่า อายุเท่ากับคุณนะครับเป็นคนไทยหรือต่างประเทศ ไพ่ขึ้นว่าเป็นคนไทยนะครับหากคุณอยากจะครองใจกับคนรักสัตว์ที่หนึ่งนะครับทำอย่างไรได้บ้าง ไพ่ขึ้นเป็นราศีถือไม้นะครับคือเป็นคนชอบเอาใจอ่ะเป็นคนชอบทุกเอารักแบบได้รับความรักได้รับความรู้สึกที่ดีหากคุณอยากจะครองใจคนรักสัตว์ที่หนึ่งเนี่ยเขาหาเลยนะแล้วก็มีของเล็กน้อยให้นะเป็นต้องแพงมากแต่สื่อด้วยใจจะเป็นของที่ทำด้วยมือก็ได้เป็น handmade ก็ได้นะทำให้เขา ยิ่งทำให้คนรักษาที่หนึ่งเนี่ยรู้สึกแบบปลื้มปิตินะ <laughs> รู้สึกแบบมีความสุขรู้สึกแบบอยากให้ใจทั้งใจนะอยากจะทุ่มเทกับคุณได้ด้วยเช่นกันนะครับ มาดูลักษณะต่อมาลักษณะที่2เป็นอย่างไร นิสัยของลักษณะที่2นะครับไพ่ขึ้นเป็นเสี่ยงทายนะ <laughs> เขาไม่ใช่เป็นคนชอบเล่นการพนันนะโอ้มาโหดมากนะครับคือเขาเป็นคนที่ก็ได้ก็เสียนะเป็นคนที่แบบว่าไม่ได้คิดอะไรเยอะกับการใช้ชีวิตมากนักอะไรที่พลาดแล้วก็พลาดปล่อยไปนะไม่คิดอะไรเยอะกับการดำเนินชีวิตเลยนะครับคือเวลาทำงานเนี่ยเวลาเขาทำอะไรก็ ไม่คิดเยอะด้วยนะแต่ก็มีโอกาสที่มีความผิดพลาดในชีวิตก็เยอะเหมือนกันนะมีคนเตือนก็บางทีก็ไม่ฟังด้วยนะเป็นคนเชื่อมั่นยึดมั่นในความรู้สึกตัวเองยึดมั่นในทางเลือกของตัวเองนะครับก็ไม่ค่อยฟังใครมากนักสักเท่าไหร่นะดูเรื่องของทัศนคติเป็นอย่างไร ไพ่ขึ้นเป็นหมอรักษานะคือเป็นคนที่ ทุ่มเทกับความรักนะถึงแม้ว่าการใช้ชีวิตเนี่ยจะไม่ค่อยสนใจแต่มาโฟกัสความรักมากกว่านะเป็นคนคลั่งรักเหมือนกันนะเนี่ยคือเป็นคนที่แบบว่าเต็มที่กับทุกๆเรื่องนะคือพอมาแบบเรื่องเพื่อนฝูงเรื่องครอบครัว แบบเฉยๆนะคือแบบทำตามฉันแหละทำยังไงแล้วสองคือฉันทำแบบนั้นฉันแบบนี้แต่พอมาบทของความรักเนี่ยโอ้โห เหมือนภาพไว้อะทุกๆอย่างได้หมดได้จ้าโอเคครับโอเคค่ะได้ทุกอย่างเลยนะครับเป็นคนที่เชื่อ <laughs> ทุกอย่างกับคนที่เขารักนะอ่ะดูซิว่าแล้วเป็นคน introvert extrovert ไพ่ขึ้นเป็นเร่งรีบนะครับเป็นคนที่ extrovert นะครับคือเป็นคนที่แบบก็อยากได้รับการยอมรับจากคนรอบข้างนะอยากได้ ทุกๆคนเนี่ยมีความสุขให้กับเขามีการให้กำลังใจกับคนรักษาที่สองนะครับ แล้วอายุล่ะมากกว่าน้อยกว่าหรือว่าเท่ากับคุณ ไพ่ขึ้นว่าอายุน้อยกว่าคุณนะครับ และเป็นคนไทยหรือต่างประเทศ ไพ่ขึ้นว่าเป็นคนไทยนะครับ แล้วหากอยากจะครองใจคนลักษณะที่สองเนี่ยทำอย่างไรได้บ้างดูซิ ไพ่ขึ้นเป็น7ถ้วยนะมา มันเหมือนการที่คุณเองต้องพยายามเข้าหาบ่อยๆนะ พยายามที่จะพูดบอกตรงๆนะชอบก็บอกว่าชอบไปเลยนะครับเพราะไพ่ขึ้นเป็นเรื่องของการให้เห็นถึงความเป็นไปได้นะเขาจะได้เปิดใจนะเขาจะได้เต็มที่กับคุณได้ด้วยนะแล้วก็การที่จะครองใจเนี่ยถ้าคุณตรงไปตรงมาเขาก็พร้อมที่จะตรงไปตรงมากับตัวคุณเองด้วยเช่นกันนะครับ มาดูลักษณะที่3นะดูซิว่าเป็นอย่างไรนะครับ นิสัยของลักษณะที่3ไพ่ขึ้นเป็นบาร์เครื่องดื่มนะโอ้โหเป็นสายกินหรือเปล่านะเป็นสายดื่มหรือเปล่านะสาย drink หรือเปล่า คือเขาเนี่ยเป็นคนที่ เต็มที่นะเป็นคนใจใหญ่นะเป็นคนชอบเลี้ยงนะเวลาไปไหนกับเพื่อนๆนะคนรอบข้างเนี่ยหัวใจใหญ่มากพร้อมแบบเต็มที่ ใจมาใจไปนะเป็นคนที่แบบเที่ยงตรงนะไม่ว่าอะไรก็ตามก็ไม่แบบว่าเป็นคล้ายๆแบบเป็นที่รักของคนหลากหลายคนนะเป็นที่ยอมรับด้วยความเก่งของคนลักษณะที่3ด้วยความเป็นตัวตนของลักษณะที่3ด้วยทำให้ผู้คนรอบข้างเนี่ย ให้ความเชื่อถือให้ความมั่นใจนะครับ แล้วทัศนคติล่ะ ทัศนคติไพ่ขึ้นเป็นการคิดนะตัดสินใจนะคือในเรื่องของความรักก็กลัวนะถึงแม้ว่าจะง่ายๆสบายๆกับเพื่อนๆคนรอบข้างนะแต่พอในบท part ของความรักเนี่ยลักษณะที่3เนี่ยค่อนข้างจะจริงจังนะก็ไม่ได้แบบว่าจะทลายกำแพงได้ง่ายเหมือนกันนะเลือกเหมือนกันเลือกแบบว่าถ้าไม่ได้แบบนี้คือไม่เอาเลยนะครับ แล้วมาดูซิว่าแล้วเป็นคน introvert หรือ extrovert ไพ่ขึ้นว่าเป็นคน extrovert นะคือคนชอบเข้าหาคนนะเป็นคนที่อยากได้รับการยอมรับกับคนรอบข้างอายุล่ะมากกว่าน้อยกว่าหรือว่าเท่ากับคุณ ไพ่ขึ้นว่าอายุเท่ากับคุณนะครับ เป็นคนไทยหรือต่างประเทศไพ่ขึ้นว่าเป็นคนไทยนะครับ ถ้าคุณชอบคนลักษณะที่3นะครับจะทำอย่างไรจะครองใจนะคนลักษณะที่3ได้บ้าง ไพ่ขึ้น1เหรียญนะครับโหนะ เขาวงกตเยอะนะต้องเสี่ยงโชคเสี่ยงทายเหมือนกันนะต้องเข้าหาบ่อยๆนะบางทีมันก็ยังไม่ได้นะช่วงแรกด้วยซ้ำไปในเรื่องของการได้ใจนะแต่ก็ไปบ่อยๆหาบ่อยๆมีของขวัญให้นะ มันจะค่อยๆนะทลายกำแพงได้นะครับหรือเข้าหาทางเพื่อนเข้าหาคนรอบข้างนะพยายามที่จะอยู่ในแวดวงนะคนลักษณะ3บ่อยๆทำให้เขารู้สึกชินนะเขารู้สึกใจอ่อนไปเองเนี่ยก็มีโอกาสที่จะครองใจได้ด้วยเช่นกันนะครับ มาดู สถานที่กันบ้างนะครับทั้ง3ลักษณะจะเจอที่ไหนได้บ้าง 1ไพ่ขึ้นเป็นการ ออกเดินทางนะไปท่องเที่ยวนะก็ได้เจอนะไปสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆต่างจังหวัดต่างประเทศนะมีโอกาสนะครับ2ไพ่ขึ้น การถ่ายภาพนะไปตามแกลเลอรี่ก็ได้นะไปตามการจัดโชว์จัดแสดงภาพจะเป็นภาพถ่ายภาพวาดต่างๆศิลปะต่างๆเนี่ยมีโอกาสนะได้เจอคนคนนี้ด้วยเช่นกันนะครับ3ไพ่ขึ้นโอ้โหมีแต่ศิลปินนะคือไพ่ขึ้นเสียงดนตรีนะ หากคุณได้ไปคอนเสิร์ตหรือว่าไปตามบาร์ตามผับก็ได้นะที่มีเกี่ยวกับเสียงดนตรีมีการเล่นดนตรีสดนะหรืออะไรก็ตามที่เกี่ยวกับเสียงดนตรีทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็จะมีโอกาสเจอคนคนนี้ได้ด้วยเช่นกันนะครับ มาดูลักษณะที่ควรระวังนะครับควรระวังลักษณะเป็นอย่างไรดูสิ ไพ่ขึ้น ตาสว่างนะ คือคนคนนี้มีโอกาสที่จะทักมาหาคุณนะถามว่ามาอะไรมาทำอะไรนะคือมาพูดคุยนะมาพูดคุยมาถามไถ่นะไม่เชิงมาขอความช่วยเหลือนะแต่เหมือนมาพูดมาคุยแล้วก็เหมือนพยายามมาบอกว่ามีอะไรให้เขาช่วยไหมเขาอยากมาช่วยคุณทำไมต้องอยากช่วยดูซิ ไพ่ขึ้นเป็นทรัพย์สมบัติมีเรื่องเงินมาล่อเลยนะเป็นมิจฉาชีพหรือเปล่าเนี่ยนะก็ต้องระวังกันเพราะว่ามันเป็นเรื่องของการหลอก <laughs> หลอกไปลงทุนหรือเปล่าหลอกไปให้คุณเสียทรัพย์นะหลอกไปให้คุณไปลงทุนอะไรบางอย่างนะก็ต้องระวังกันถ้าใครในช่วงนี้ที่เข้ามานะช่วงแรกก็มาพยายามทำความรู้จักใช้การโปรยเสน่ห์นิดนึงเหมือนกันนะได้ทั้งออนไลน์นะทั้งการพบเจอของเพื่อนของเพื่อนเพื่อนอะไรแบบนี้ได้มีการเจอกันเนี่ยมันก็ยิ่งทำให้ดูน่าสงสัยในบางมุมถ้าหากคุณรู้สึกสงสัยเนี่ยก็ต้อง เลี่ยงๆไว้ก็ดีอ่ะดูซิว่าแล้วไพ่แนะนำอย่างไรบ้างทำยังไงดีถ้าเจอลักษณะแบบนี้ดูซิ ไพ่ขึ้นกามเทพ นี่ระวังตกหลุมรักนะ พอเห็นปุ๊บโอ้โหตาสวยจังเลยนะโอ้หล่อจังเลยสวยจังเลยดูดีจังเลยเนี่ยระวังหลงนะหลงเสน่ห์โดยที่ไม่รู้ตัวทั้งที่ คนลักษณะเนี้ยที่เข้ามาเนี่ยเขาไม่ได้ทำอะไรเลยนะมันก็เป็นในรูปแบบที่คุณคิดไปเองเองมากกว่าแล้วยิ่งถ้าเขามาเกี่ยวกับเรื่องเงินเกี่ยวกับเรื่องผลประโยชน์ด้วยแล้วเนี่ยมันยิ่งทำให้ออกได้ยากแล้วก็อยู่ๆรู้สึกตัวอีกทีก็หมดเนื้อหมดตัวนะระวังให้ดีนะครับสุดท้ายนี้ขอให้เจอคนที่ใช่ความรักที่ชอบตรงจีได้ต้องเริ่มจากพลังใจที่ดีเป็นพลังใจให้นะครับ